เอ๋ มิราสวยจนฉุดไม่อยู่ล่าสุดทำคางเพิ่มหลังทุบหน้าจนเหมือนได้เกิดใหม่ล่าสุดทำเอาฮือฮากันทั้งโซเชียลเมื่อล่าสุดเอ๋ มิราทุบหน้าใหม่สวยจนเปลี่ยนชีวิตจนใบหน้าเก่าไม่เหลือเค้าเดิมสมัยคบกับไพบูลย์แสงเดือนโดยงานนี้เอ๋ มิราก็ได้ลงทุนทำศัลยกรรมครั้งใหญ่โดยการเสริมจมูกและทำศัลยกรรมตาสองชั้นและล่าสุดต้องบอกว่าพัฒนาความสวยไม่หยุดจริงๆสำหรับเอ๋ มิราสวยจนฉุดไม่อยู่ที่ล่าสุดทำคางเพิ่มหลังศัลยกรรมยกหน้าจนเหมือนได้เกิดใหม่โดยงานนี้ทางด้านของประจักษ์ชัยไหทองคำก็ได้อัปเดตความสวยของเอ๋ มิราให้แฟนคลับได้ชมและได้ระบุข้อความว่าขอบพระคุณบอสรุ่งผู้บริหารค่ายคณามิวสิกและผู้บริหารวีแคร์คลินิกพัทยาให้ความอนุเคราะห์ดูแลความสวยงามให้กับเอ๋ มิราจมูกตาสองชั้นและคางขอบพระคุณพี่หมอแพรวดูแลความสวยแบบมืออาชีพมากครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ